เพื่อนๆสามารถสมัครเป็นสมาชิก Wow Story เพื่อรับสิทธิพิเศษและร่วมสนุกกับทางช่องได้แล้วนะคะและขอขอบคุณที่กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ทีมงานเพื่อนๆยังสามารถเลือกซื้อสินค้าจากช่องทางของช่องเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้อีกทางโดยกดเลือกสินค้าที่ตะกร้าใต้คลิปหรือสามารถสนับสนุนทีมงานโดยตรงตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ ดวงตำราจีนของคนเกิดปีจอ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลักษณะนิสัยโดยทั่วไปของคนเกิดปีจอ คนที่เกิดปีจอเป็นคนดีที่น่าคบหาเพราะเป็นคนที่ซื่อสัตย์ไว้ใจได้ให้ความเห็นอกเห็นใจเวลามีใครมาขอความช่วยเหลือ คุณเป็นคนจริงใจและรับไม่ได้กับความอยุติธรรมคุณจึงต่อสู้เพื่อความถูกต้องโดยไม่คำนึงถึงอันตราย มีวิจารณญาณในการแยกแยะข่าวสารได้ดีประเภทข่าวโคมลอยหรือคลิปตัดต่อ นอกจากนี้คุณยังเป็นคนที่มีความสามารถในการสื่อสารให้คนอื่นเข้าใจได้ดีแม้นิสัยเนื้อแท้ของคุณจะค่อนข้างขี้หงุดหงิดอยู่ไม่ค่อยติดที่และชอบเสี่ยงโดยไม่จำเป็น จึงต้องระวังจุดอ่อนเหล่านี้ไว้ให้ดี คุณจะเพลิดเพลินเจริญใจเสมอเมื่ออยู่ในถิ่นของตัวเองที่ไม่มีใครกล้ามาข้องเกี่ยวแต่เผลอนิดเดียวก็จะออกไปเที่ยวสอดแสวงหาประสบการณ์แปลกใหม่โดยไม่คิดว่าจะมีภัยกับตัวเองหรือเปล่า คุณอยากได้คนหนุนหลังดีๆที่จะช่วยให้คุณผจญภัยได้อย่างมั่นใจสุดๆ กับเพื่อนฝูงคุณเป็นคู่หูผู้ซื่อสัตย์จริงใจและไม่หักหลังคนที่อุตส่าห์เชื่อใจ ส่วนในด้านความรักคุณพร้อมจะทำทุกอย่างโดยเฉพาะเมื่อพบกับปัญหาร้ายแรงคุณก็สามารถแสดงความกล้าหาญควบคุมตัวเองได้ดีไม่เคยแสดงความขี้ขลาดตาขาวเมื่อต้องยืนเคียงข้างคนที่คุณรัก ส่วนเรื่องการเงินนั้นคุณไม่ค่อยใฝ่สูงที่ขยันเก็บออมไว้มากๆนั้นก็เพื่อคนในครอบครัวทั้งนั้นส่วนตัวคุณเองเป็นคนกินง่ายอยู่ง่ายใช้จ่ายพอประมาณดีอยู่แล้ว คนที่เกิดปีจอเป็นคนธาตุดินซึ่งสัมพันธ์กับอวัยวะม้ามตับอ่อนท้องจะมีผลต่อสุขภาพของคุณมากคุณควรบำรุงด้วยการทานขิงบ่อยๆจะช่วยกระตุ้นธาตุไฟและช่วยระบบการย่อยให้ดีขึ้น คนเกิดปีจอ ธาตุน้ำ หรือสุนัขรักบ้าน สำหรับผู้ที่เกิดปีจอ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า อายุ สี่สิบสาม ปี ดวงชะตาโดยรวม เจ้าชะตาปีจอรอบอายุนี้ ปีนี้ทิศทางการงาน รวมถึงธุรกิจการค้าของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี มีโอกาสขยายงาน ขยายกิจการ หรือปรากฏผลงานให้ผู้คนรอบข้างได้ชื่นชม โดยภาพรวมแล้ว ยังถือเป็นโอกาสดีในการบุกเบิกและริเริ่มสิ่งใหม่ เพราะคุณจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้อุปถัมภ์ช่วยเหลือ แต่อย่างไร คุณต้องระมัดระวังคำพูดคำจาที่จะไปกระทบผู้อื่น และจะเกิดปัญหาย้อนกลับมาเอาคืน ทั้งต้องระวังเพื่อนที่กลับกลอกจะนำภัยมาสู่ตัว นอกจากนี้ การงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับสิ่งของหลบเลี่ยงกฎหมาย หนีภาษี หรือเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ ให้ระวังจะเกิดเป็นคดีความขึ้นมา อันเป็นผลเพ่งเล็งจากพลังของดาวร้ายกัวฮู ทางที่ดี การทำธุรกิจการค้า ควรกระทำแบบตรงไปตรงมา การเสียภาษี การขอใบอนุญาต หรือต่อใบอนุญาต ควรทำให้ถูกต้อง ทั้งควรหลีกเลี่ยงการเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งที่หมิ่นเหม่ต่อการผิดกฎหมาย รวมถึงเรื่องเอกสารสัญญา ที่เจ้าชะตาต้องอ่านตรวจสอบข้อปลีกย่อยให้รอบคอบ เพื่อป้องกันการตามแก้ปัญหาย้อนหลัง สำหรับในครอบครัว จะปรากฏพลังมงคลมาเยือนที่บ้าน คุณจะได้รับข่าวดี หรืออาจมีเกณฑ์จะจัดการงานอันเป็นมงคลขึ้นในปีนี้ แต่ด้านสุขภาพ ระวังจะเจ็บป่วยจากโรคภัยไข้เจ็บ เรื่องความรักไม่ค่อยราบรื่นนัก คุณควรงดเที่ยวเตร่ และควรหาเวลาเอาใจใส่ต่อกันและกันให้มากขึ้น ระวังมือที่สามมาแทรกทำลายความสงบสุข อีกทั้งการเดินทาง ใช้รถใช้ถนน พึงระวังอุบัติเหตุ การดื่มสุรา จะทำให้เกิดผลร้ายตามมา การเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ จะมีโอกาสติดโรคร้าย ด้านการงาน การงานปีนี้เป็นวิถีแห่งความก้าวหน้าสำหรับคนที่ทำงานประจำ จะมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่ง ส่วนคนที่ทำธุรกิจการค้า จะประสบความราบรื่น ค้าขายดี มีกำไร มีโอกาสยกระดับฐานะขึ้นอีกขั้น โดยเฉพาะช่วงเดือนที่การงานของเจ้าชะตา โดดเด่นรุ่งเรืองดี ได้แก่ เดือน สิบสอง จีน ห้า มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ เดือน สอง จีน ห้า มีนาคม ถึง สาม เมษายน เดือน ห้า จีน ห้า มิถุนายน ถึง ห้า กรกฎาคม และเดือน หก จีน หก กรกฎาคม ถึง หก สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห หกสิบแปด นอกจากนี้ในช่วงที่กล่าวมาก็เหมาะที่จะลงทุนในธุรกิจใหม่ๆซึ่งคาดว่าจะได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าแก่การลงทุน อย่างไรก็ตามคุณควรระวังช่วงเดือนต่อไปนี้ที่การงานจะมีเหตุพลิกผันเปลี่ยนแปลงและจะเกิดปัญหาอุปสรรคขึ้น ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึง สี่พฤษภาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึง หกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึง เจ็ดตุลาคม และเดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึง หกพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิ่งสำคัญในปีนี้คือคุณต้องใช้ทักษะด้านมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในการติดต่อการงาน ระวังอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินปัญหาต่างๆ เพราะจะยิ่งทำให้ปัญหาขมวดปมใหญ่ขึ้น การทำสัญญาจ้างงานหรือรับจ้าง ควรพิจารณาข้อปลีกย่อยของสัญญาให้ดีก่อนตัดสินใจลงนาม นอกจากนี้ ช่วงเวลาดังกล่าว ควรระวังการร่วมลงทุน โดยใช้ผลประโยชน์ตัวเลขจูงใจ ทั้งที่จริงเป็นเพียงวิมานในอากาศ หากหลงร่วมลงทุน จะเจ็บตัวมากกว่ากำไร ด้านโชคลาภ แม้ปีนี้จะมีกระแสเงินรับไหลเข้ามาค่อนข้างดี แต่ช่วงกลางปีจะมีรายจ่ายก้อนใหญ่ที่คาดไม่ถึงเข้ามาแทรกแซง และมีจุดรั่วไหลทางการเงิน ทำให้เงินทุนหมุนเวียนขาดสภาพคล่อง ดังนั้น ต้นปี หากคุณบริหารรายรับรายจ่ายไว้เป็นระบบ และมีการวางแผนที่ดี ก็จะช่วยให้เงินไม่ขาดมือ โดยเฉพาะช่วง เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึง สี่พฤษภาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึง หกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึง เจ็ดตุลาคม และเดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึง หกพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คุณไม่ควรเล่นการพนันเสี่ยงโชค ห้ามให้บุคคลใกล้ชิดกู้ยืมเงิน ห้ามโลภในลาภที่มิใช่ของตน และห้ามลงทุนในธุรกิจที่หมิ่นเหม่หรือละเมิดลิขสิทธิ์ทางกฎหมาย เพราะอาจหนีไม่พ้นคดีความฟ้องร้อง รวมถึงการลงทุนจะมีความเสี่ยง คุณควรชะลอการลงทุน ส่วนเดือนที่การเงินของคุณมีสภาพคล่องไหลลื่น ได้แก่ เดือนสิบสองจีน ห้ามกราคม ถึง สองกุมภาพันธ์ เดือนสองจีน ห้ามีนาคม ถึง สามเมษายน เดือนห้าจีน ห้ามิถุนายน ถึง ห้ากรกฎาคม และเดือนหกจีน หกกรกฎาคม ถึง หกสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้านครอบครัว ดวงครอบครัวปีนี้เป็นดีที่ซ่อนร้าย คุณควรระวังความปลอดภัยของสมาชิกในบ้าน เหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงที่อาจเกิดขึ้น ระวังสมาชิกในบ้าน ประสบภัยบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ ระวังการเกิดมีปากเสียงจนเป็นข้อพิพาท เกิดคดีความขึ้น ระวังความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้านที่ดำเนินมาด้วยดีจะถึงจุดเปลี่ยน โดยเฉพาะช่วงเดือนที่ภายในครอบครัว จะพบปัญหาความวุ่นวายเดือดร้อน ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระวังปัญหาโรคภัยไข้เจ็บของคนในบ้าน ระวังผู้น้อยสร้างความเดือดร้อน และระวังทรัพย์สินของมีค่าสูญหาย หรือหลงกลตกเป็นเหยื่อมิจฉาชีพ นอกจากนี้ ควรถอยห่างจากเพื่อนบางคนที่ชอบรบกวน ห้ามยื่นมือเข้าไปยุ่งเกี่ยวเรื่องข้อพิพาทของเพื่อน โดยเฉพาะเกี่ยวกับคดีความ เพราะจะถอนตัวได้ยาก และรังแต่จะทำให้ตัวเองเดือดร้อน เหมือนหาเหาใส่หัวตัวเอง ด้านความรัก ดวงความรักปีนี้ไม่ราบรื่น คุณและคู่ครองมักจะมีปากเสียงบ่อยครั้ง อีกทั้งการใช้วาจาเหน็บแนมทำร้ายอีกฝ่าย จะสร้างความเจ็บช้ำบาดลึกอยู่ในใจ ซึ่งนับเป็นภัยที่มองไม่เห็นและควรระวัง นอกจากนี้ อิทธิพลของดาว มักทำให้จิตใจของเจ้าชะตา อยากออกไปนอกบ้านเที่ยวเตร่ ซึ่งการทิ้งร้างคู่ครองให้อยู่เปล่าเปลี่ยวในบ้าน นับเป็นศัตรูตัวร้ายต่อความรักเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้น คุณควรถนอมน้ำใจ เอาใจใส่ต่อคู่ครองคนรักให้มากขึ้น ระวังอาจเกิดมือที่สามเข้ามาแทรกกลาง ให้มีปัญหาระหองระแหง เป็นเหตุให้ไม่อยากมองหน้ากัน โดยเฉพาะ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คุณต้องใช้ความพยายามในการประคับประคองชีวิตคู่เป็นพิเศษ การพูดจา ต้องคิดก่อนพูด ห้ามยุ่งเกี่ยวเรื่องครอบครัวชาวบ้าน ระวังการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ จะมีโอกาสติดโรคร้าย ด้านสุขภาพ สุขภาพของคุณปีนี้ ภาพรวมค่อนข้างดี อาจเป็นเพราะคนมีสตังค์สบายอกสบายใจ จึงสุขภาพดี แต่อย่างไรก็ควรระวัง เพราะในระหว่างปีจะปรากฏดาวร้ายเทียงแอะ หรือดาวภัยฟ้า โคจรเข้าเล็งฐานสุขภาพ เจ้าชะตาจึงควรระวังภัยได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึง โดยเฉพาะช่วงเดือนที่คุณต้องเพิ่มการเอาใจใส่ต่อสุขภาพของตนเองเป็นพิเศษ ได้แก่ เดือนสามจีน สี่เมษายน ถึงสี่พฤษภาคม เดือนเจ็ดจีน เจ็ดสิงหาคม ถึงหกกันยายน เดือนแปดจีน เจ็ดกันยายน ถึงเจ็ดตุลาคม และเดือนเก้าจีน แปดตุลาคม ถึงหกพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ควรเพิ่มความระมัดระวังภัยบาดเจ็บจากอุบัติเหตุ จากการเดินทางใช้รถใช้ถนน และจากการถูกทำร้าย เพราะความใจร้อนหรือโดนลูกหลง ตัวเลขมงคลของคนเกิดปีจอ ธาตุน้ำ ได้แก่ แปด หนึ่ง หก เจ็ด สาม ห้า สอง สี่ เก้า วัตถุมงคลประจำปีจอ ได้แก่ พระพิฆเนศสำเร็จทุกประการ สำหรับบ้านพักอาศัย ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศเหนือ สำหรับร้านค้าหรือที่ทำงาน ควรตั้งวัตถุมงคลไว้ทางทิศใต้ ควรตั้งวัตถุมงคลตามทิศที่กำหนด หรือหันหน้าองค์เทพไปทางประตู